สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ห้วยจระเข้มากหม่องนี้ พอตกยามแลงมานี่สิมีอันเพิ่นมาออกกำลังกายอยู่นี่ประจำเนาะ มื้อนี้ก็แต่ทุกมื้อเพิ่นสิมีตลาดนัด แต่มื้อนี้บ่มี มื้อนี้มาทันแสง <laughs> ทุกมื้อสิมาบ่ทันแสง มื้อนี้มาทันแสงตะเว็น ออกมาจากบ้านประมาณ 4 โมงครึ่ง กว่าสิมานี่ตะเว็นเกือบตกดินพอดี พู้นเพิ่นออกกำลังกายอยู่ข้างบน ข้างบนสันเขื่อนเนาะ สันคูอะ บ่แม่นเขื่อน เป็นเพิ่นออกกำลังกายอยู่ แต่อันนี้บ่ได้มาออกดอก มานั่งเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> เดี๋ยวสิพาชมวิวสวยๆ แต่ว่าเพิ่นมีอันตกปลาอยู่นี่เนาะจ้ะ อยู่ข้างนี้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นมีตกปลาพร้อม เดี๋ยวให้เบิ่งแสงพระอาทิตย์ตกดินเด้อ แสงสวยๆ เดี๋ยวชมบรรยากาศเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ นี่ อันนั้นเพิ่นนั่งตกปลาเด้นะ เขาเจ้าสิมาตกปลาทุกมื้อ แล้วเพิ่นก็สิมีคนออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อ แต่ทุกมื้อมาบ่ทันตะเว็นตกดิน มื้อนี้มาทันอะหม่องนี้ ฮอยเพิ่นมาลอยกระทงนี่ เห็นแต่ฮอยกระทง พามาชมบรรยากาศ <coughs> เพราะว่ายามมื้อแลงสิมักออกมานั่งเล่นอยู่นี่เนาะจ้ะ เพราะว่าบรรยากาศดี ทุกมื้อเพิ่นมีตลาดนัดเด้ มื้อนี้เพิ่นบ่มี ห้วยจระเข้มาก มักมานั่งเบิ่งแสงตะวันตกดิน สวยงามเด้ เพิ่นมาออกมาจากทางเทิง เดี๋ยวพาเบิ่งไปเรื่อยๆ บรรยากาศสวยเด้ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปย่างเล่นเทิงภู ว่าเพิ่นมาออกกำลังกายอยู่ทางนั้นเนาะ <laughs> ใช่ สวย กำลังสวย ถ่ายวิวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาแสงไล่นั่นกัน แป๊บเดียวตกมิดแล้วพี่น้อง ข้างบนน่ะเพิ่นก็สิมาออกกำลังกายกันเนาะ วิวออกกำลังกายหม่องนี้เป็นที่น่าออกกำลังกายมาก บรรยากาศดี เนี่ย สิมักมานั่งอยู่นี่เนาะจ้ะ ยามมื้อแลง เพราะว่ามันสวยงาม บางมื้อเพิ่นก็สิมีตลาดนัด นี่ ผู้คนเพิ่นก็จะเดินออกกำลังกายกันแบบนี้ พาหมามาออกกำลังกายด้วย แล้วก็จะมีคนมานั่งตกปลาด้วย แถวนี้ พามาชมธรรมชาติ อยู่ที่ห้วยจระเข้มาก ตรงนี้เป็นหิน บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาจากไสเนาะ หินอันนี้เนาะ นี่ บรรยากาศดีมาก น้องหมา ไปยังลูก ฮะ นี่น้องหมานอนเหงา น้องหมามานั่งเหงาถ่าไผเนาะนี่เนาะ น้องหมา มายังลูก ฮะ อุ้ย บ่ได้เฮ็ดหยังดอก โอ้ เพิ่นมาถ่าไผบุ ตอนนี้ก็มืดแล้ว นี่ พูดบรรยากาศปกติหม่องนี้สิเป็นหม่องที่เพิ่นสิมีตลาดนัดเด้พี่น้อง หม่องนี้เพิ่นสิมีตลาดนัด แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่มี ตรงนี้ไม่มี ทุกวันมี ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เราจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมื้อใดที่เพิ่นมีตลาดนัด เดี๋ยวสิพามานั่ง แล้วก็เพิ่นก็สิมีอันให้เฮาเช่าโต๊ะเนาะพี่น้อง เช่าโต๊ะเช่าสาดไว้มานั่งกิน มานั่งกินอยู่นี่แบบใดล่ะ แบบเวลาคนออกมาหลายๆ นี่เพิ่นก็สิมีหา เพิ่นสิมีโต๊ะแล้วก็มีสาดให้เฮาเช่า โต๊ะหนึ่งกับสาดผืนหนึ่งนี่ก็ประมาณ 50 โอ้ 30 บาท ก็มานั่งอยู่ บางมื้อก็นั่งอยู่ฮอดเกือบ 2 ทุ่มนะจ๊ะ นี่สำหรับบรรยากาศรอบๆ มักบรรยากาศหม่องนี้แล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ